สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการลบบัญชี โปรไฟล์สมูลแอปร้องเพลงยอดนิยม ติดตั้งง่าย สมัครง่าย แต่ลบยาก วันนี้เราจะมาสาธิตการลบให้ดูนะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ ผมเลือก Chrome พิมพ์คำว่า smule dot com ให้แตะตรงเครื่องหมายสมูล แนะนำให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ จะง่าย แตะตรงสามขีดทางซ้าย แตะตรงคำว่าช่วย มาถึงหน้านี้ให้เราเลือกคำว่าบัญชีและโปรไฟล์สมูลของฉัน ให้เลือกคำว่าฉันจะลบบัญชีของฉันได้อย่างไร แตะเข้าไปเลยครับ ให้แตะคำว่าส่งคำขอ ตรงนี้จะมีบรรทัดว่างๆ ให้เลือกหัวข้อที่ต้องการติดต่อกับเขาว่าเราจะทำอะไร ก็ให้เลือกคำว่าลบบัญชี ลบบัญชีสมูลนั่นเอง แตะจนกว่าจะขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะขึ้นยากหน่อยให้เลือกคำว่าลบโปรไฟล์สมูลวงเล็บลบบัญชี ต้องขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นแล้วให้กรอกอีเมลนะครับ อีเมลให้ไปดูในแอปสมูลของท่านโดยเข้าไปที่ตั้งค่า แล้วเข้าไปดูว่าอีเมลของคุณคืออะไร ถ้าไม่มีต้องกรอกอีเมลก่อนนะครับ แล้วยืนยันให้ได้ตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้เขาให้เรากดรับทราบว่าการลบบัญชีนี้ไม่มีผลต่อการเสียเงินรายเดือนรายปีให้กับสมูลนะครับ ซึ่งคุณต้องไปทำการยกเลิกเอาเอง แล้วจะมีการยืนยันบัญชีอีเมล ซึ่งเราก็ต้องติ๊กรับทราบต่อไปเขาจะถามเหตุผลที่เราจะลบบัญชีสมูล สำหรับผมใส่ไปว่าผมมีบัญชีที่สอง มีบัญชีที่สอง ซึ่งจะมีหรือไม่ก็แล้วแต่แนะนำให้ใส่แบบนั้นนะครับ บรรทัดว่างนี้ให้เลือกคำว่า สมู วงเล็บสิ่ง เพราะเขาจะถามเราว่าใช้แอปอะไรอยู่ อันนี้ให้แคปหน้าจอโปรไฟล์ในแอปสมูลและให้วาง แล้วก็กดส่งนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นใคร หลังจากนั้นแล้วให้เข้าไปดูในอีเมล อีเมลที่เราส่งไปถ้าเป็นของเราจริง เราจะได้รับอีเมลกลับมา โดยขอคำยืนยันที่จะลบ ให้เรากดยืนยันไปนะครับ โดยพิมพ์ว่ายืนยันการลบ ลบบัญชี เลิกใช้ประมาณนี้ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยครับถึงตอนนี้ผมพิมพ์คำว่า ยืนยัน ลบบัญชีสมูล ซึ่งผมก็ใช้ภาษาไทย แล้วผมก็เอาแคปหน้าจอในแอปบัญชีสมูลของเรา แล้วแนบไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็กดส่ง หลังจากนั้น เจ็ด วันครับซึ่งอาจจะถึง ยี่สิบแปด วัน ถ้าเรามากดดูแล้วขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราทำสำเร็จนะครับ ยินดีด้วยครับ สำหรับท่านที่ทำได้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ